Sun wakes up to make us better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nskk7700TV ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sausage Man หรือเกม พับจี ไส้กรอกนี่ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยละกันถ้าแบบมีเสียงรบกวนเสียงลมเสียงต้นไม้ใบไม้ ผมอัดคลิปนอกบ้านอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ เจอกรอบทอง โอเคเบอร์2พาโดด
Please head toward Wine Barrel Mountain.
โอเคภูเขาถังเหล้า
Number 3, lead the team.
มันมีคนลงด้วยนะ โอ้เขาถึงก่อน
Be careful around you.
แย่ละเขาถึงก่อน เบอร์3ไปคนเดียวเลย ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูไปละ อย่างนี้ดีกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูไปละ
Is down. Is eliminated.
ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู
Eliminated.
ไปละ ไปฟาร์มในเมืองชายหาดเลย ลงจอดได้สวยเอ้ยไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอานี่ หาปืนก่อนหาปืนหาปืน เอ้ย AK สวยเอามานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหน ไหนวะ ทำไมได้ยินเสียงใกล้ๆแต่ไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง มันยิงจากไหนโอ้นี่ไง ปิงเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ปิงเยอะ
Elimination leader has appeared.
ข้างบนเหรอ ผีหลอก <laughs> ผีหลอก ช่างไม่เอาละ ไม่ยุ่งละ โอ้ผีหลอกไม่ผีหลอกก็เกมบั๊กไปละ หมวกเกราะอะไรยังไม่มีเลย มาสู้เบรก นี่ก็ตามยิงอยู่ได้ไม่เห็นตัวเลยนี่ ผมว่าเกมบั๊กอะ โอเคเรารอตั้งรับเนี่ยเปิดประตูมาตาย อ๋อ ผีหลอก เอ้ยโปหรือเปล่านี่ ฮัลโหล
Attention! The new elimination leader has appeared.
โอ้ยไม่ยุ่งด้วยละ ดูดิยิงเราโดนทุกเม็ดอะเรายิงไม่เห็นมีใครเลยเนี่ยนี่ โอ้ยตายละ
Is down.
ผีหลอก ไม่ยุ่งละเปลืองกระสุนเปล่า
Marking target location. Marking target location.
ๆไปดีกว่า
Marking target location.
วงบีบแล้วด้วย ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง เน็ตก็ไม่ได้ปิงขนาดนั้นนะผมว่านั่นเป็นเพราะตัวเกมอะ เข้าวงตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า
Marking target location.
โอเค ออกขวาแล้วกัน ผมว่าเกมบั๊กเมื่อกี้ เสียงเท้าเสียงปืนคืออยู่ใกล้ๆเราไม่เห็นตัว อ้อมเขาไปแล้วกัน เดี๋ยวยิงคิงสลามก่อน เดี๋ยวขอยิงสลามก่อนแล้วกัน มีของเปล่า หมดละหมดก๊อก โอ้ยาขอบคุณมาก
Is eliminated.
รอดตายแล้วไปละ โอเคเล่นแถวนี้มันก็ได้ ลูกจอได้สวย โอเค ฟาร์มก่อนแล้วกัน ของไม่ค่อยมีเลย
Is down.
เพื่อนเราก็ตายเอาตายเอา นั่นไงเสียงเท้าแต่ไม่เห็นตัว ผีหลอกอีกแล้วเหรอ โอ้ย บ้าตายเล่น P90 นี่วะ นั่นไงได้ยินเสียงเท้านะแต่ไม่เห็นตัว ผมว่าเกมบั๊กอะทุกคน
Is eliminated.
นั่น เสียงเท้าเขาอยู่ใกล้ๆเลยยังเจอแล้ว
Please head toward
อันนี้ไม่บั๊กอันนี้ไม่บั๊ก
respawn location.
อันนี้ไม่บั๊กอันนี้ไม่บั๊ก ตายบ่อยจังเลยเพื่อนเรา โอ้ปืนลั่นปืนลั่น
Towards respawn location.
ตรงไหนชุบเพื่อนได้บ้าง ไปตรงนี้แล้วกัน
Marking target location. Please head towards respawn location.
เราวิ่งไปคนละทางแล้ว โอเคโอเคไปชุบตรงนี้แหละ อ้อมเมืองไปดีกว่าไม่อยากเข้าเมืองนี้เท่าไหร่
Please head towards
ครับครับรับทราบครับรับทราบครับเข้าใจแล้วครับไปชุบตรงนี้แล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ชุบได้ไหมนี่ ถ้าไม่ได้ก็ตายอ่ะ
Marking target location.
ชุบดิ โอ้โอเคมีคนชุบแทนเราแล้วหนีดีกว่า เข้าวงดีกว่ามีที่ไหนเล่นได้บ้างไปตรงท่าเรือนี่ก็ได้
Target location.
ไปท่าเรือก็ได้ ไอ้ตรงนี้ฟาร์มได้ฟาร์มตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเคฟาร์มตรงนี้ก่อนก็ได้ กระสุน
Is down.
เอาอันนี้ทิ้งทำไมอ่ะ
Is eliminated.
เล่น P90 อ๋อเก็บของมาลืมเอาทิ้ง นี่ขยันตายอย่างเลยโอ้ย airdrop ใกล้ๆเบลไหม airdrop ใกล้ฉันเบลดีกว่า ลงมายัง ขยันตายยังเลยโอ้ย ลำบากเราอีกคนชุบ วงบีบแล้วก็ไม่รีบเข้านะเพื่อนเรา
Is down.
ล้มไปอีกแล้ว ไม่รู้อะไปละ โอ้ยแหลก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 
Marking target location.
เจอ airdrop ได้ไหมวันนี้เฮ้ย airdrop airdrop เอา airdrop ดีกว่า
Is eliminated.
ขยันตายจังเลยอ่ะไม่ save ตัวเองสักหน่อยเลยเหรอ โอ้ยตายละ Barrett
Help me.
ไม่เล่น กระสุนมันน้อยไม่ชอบ
Marking target location.
โอเคครับไปชุบเดี๋ยวนี้แหละไปชุบเดี๋ยวนี้แหละ เลิกบ่นได้แล้วไปชุบเดี๋ยวนี้แหละ เอ้ยขยันตายยังเลยเพื่อนเรานี่ มาชุบแล้วครับ โอเคไป มีคน เสียงเท้าใกล้ๆ มีคนเนียนเลย นี่ไง อีกคน โอเคมาชุบเพื่อนแต่เราตายเรียบร้อย ก็ว่าอยู่เสียงเท้า เรียบร้อย
Is eliminated. Is eliminated.
เหลือเบอร์4คนเบอร์3ผมเบอร์4
Target location.
ได้เวลานายตอบแทนบุญคุณละ ไปชุบเราสิ
Please head towards respawn location. Please head towards respawn location.
ได้เวลาตอบแทนบุญคุณแล้วไปชุบเราสิ ยาก็ไม่ปั๊มโดนหน้าสองนัดก็ตายแล้วเพื่อนเหรอ ไปดูอีกคนหนึ่งสิ โอเคปลอดภัยหรือเปล่านะ โอเคได้กลับมาเล่นแล้ว เหลือ14คนสุดท้าย โอเค ไปตรงนี้แล้วกัน มีปืนหรือเปล่า มีปืนหรือเปล่า เฮ้ย M4 มานี่ QBU จะได้ QBZ มากกว่าไม่ก็ เอ้ยนี่ของดีที่วาร์ปเอามานี่ วงบีบแล้วต้องไปที่นี่ กี่เมตรเนี่ย โอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ บินไปแล้วกัน เดี๋ยว โอเคมันฉุกเฉินแล้วได้เวลาต้องใช้ละ มันฉุกเฉินจริงๆไม่ฉุกเฉินไม่ใช้ วงแรงกว่านั้นนี่ ยาก็ยิ่งไม่มีอยู่ ออกขวาแล้วกัน หาฟาร์มก่อน ของไม่ค่อยมีเลย เอ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี ฉุกเฉินแล้ว โอ้ยวงบีบเร็วมากเลย20วิ คูณ6คูณ2อะไรมาก่อนนะจังหวะนี้ ออกขวาแล้วกัน ซ้ายมี นั่นไงกำลังบวกกันเลยทางซ้ายขอให้จะเห็นขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็นไม่เห็น ขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็น หืออยู่ข้างบนซะด้วย กำลังบวกกันเลย จะหาการ์ดก่อน การ์ด โอเคนี่จำเป็นเก็บมาเยอะๆ โอ้ยทำไงดีเนี่ย โอเคสโคปแล้วก็มีแล้ว
The new elimination leader has appeared.
ซ้ายได้ไหมวะเอ้ยออกขวาแล้วกัน โอ้ยอยู่คนเดียวเลย อยู่ข้างบน อย่ามองลงมานะ เอาข้างหน้าก็มี สวยแล้วสวยแล้ว ขอให้ไม่เห็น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  โอเคไม่เห็นไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเนียนอยู่นี่ก่อน กำลังบวกกันเลย
I need medicine.
ปล่อยเขายิงไป กำลังบวกกันเลยนั่นไงกำลังบวกกันเลยอย่าบังสิอย่าบังสิ ไหนเจอแล้ว โดนหนึ่ง ล่วงล่วงสวย ยิงมันยิงมัน ตายสวย ฮ่าฮ่า เจ๋งเลย โอ้โห ละแม่นด้วยไงประเด็น ไม่ จบแล้วไม่น่าหิวของเลย จบแล้วไม่น่าหิวของเลย
Is eliminated. Is eliminated.
ผลของการหิวของ ไหนดูซิเบอร์4โอเคเหลือเพื่อนคนเดียวแล้ว ไม่เหลือ2คน ที่ชุบก็หมดแล้ว ไปดูอีกคนสิ16 15 14วงจะบีบแล้วเพื่อน เซนเน็ตหลุดมั้ง เรียบร้อย
Eliminated.
สเต็ปเขาอย่างพิ้วโอ้โห โอ้โห
Attention! The new elimination leader has appeared.
สเต็ปอย่างพิ้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
I wanna say goodbye, but you get me high. Control.